ไปปล่อยไหนอ่ะ เอ้ยไม่ไป <laughs> ไปปล่อย ฮะ
เดี๋ยวผมเอาพี่ไปส่งสอนอก็ได้
ไปสภาพนี้มันไม่
ไม่วันนี้
เดี๋ยวผมเอาพี่ไปส่งสอนอก็ได้แล้วอย่างนั้นอ่ะ
ทำไมครับพี่จะไปสอนอเหรอ
ใช่
แฟนหนูกำลังมา
ผมว่าไปโรงพยาบาลก่อนไหมแล้วค่อยเคลียร์ที่สอนอทีหลัง
ไปสอนอมันต้องเอาตัวเองไว้ก่อนนะพี่
เพราะปวดเจ็บขาด้วยนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดหนูไม่เจ็บมากหนูยังพอไปได้
ไปก่อน
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกหรอกพี่อีก5 นาทีก็เดี๋ยวปวดแล้ว
รู้สึกว่าจะชนเลย
แต่เขาปวดเขาบอกเขาปวด
พอชนปุ๊บมันม่วงปั๊บเลยอะ
ไหวไหมล่ะไปโรงพยาบาลก่อนไปไหมล่ะ
แต่หนูก็ไหวอยู่
ไปโรงพยาบาลก่อนผมแนะนำอย่างนี้ถ้าไปหาร้อยเวรก็จะบอกไปหาหมอ นะ เดี๋ยวให้ประกันเนี่ยกับพี่เขาอะไปรออยู่สน.ที่รักษาเสร็จแล้วพี่ก็ตามไปก็ได้ ยังไงมันเสียเวลาอยู่แล้วแหละ
อันนี้คู่กรณีใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคแลกเบอร์กันไว้ยังครับ แลกเบอร์กันไว้ยังแลกแล้วโอเคก็เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน ไปโรงพยาบาลก่อนก็ได้
ไหนทีเนี้ย
อะไร
ไปโรงพยาบาลไหนล่ะ
เกษมราชครับพี่เพราะว่ายัง เพราะว่าพี่เขาไม่มั่นใจว่าพรบเขาชัวร์หรือเปล่าผมก็ต้องเอาไปตามสิทธิ์ก่อน
เดี๋ยวแฟนหนูกำลังมา
ครับ
เดี๋ยวรอแฟนหนูก่อนก็ได้
ให้ผมเช็คพรบให้ไหม
ถอยก่อน
ครับ
รถคันไหนอะพี่
เอา ทะเบียนให้พี่เขา
ทะเลชิระ80 86ทะเลชิระ80 86 29
ชิระ80 86เด็ด
ชาลีช่วงนี้วัน15เหตุว40ใกล้เคียงหน้าห้างสุพรีมสามเสนชาลีรบกวนเช็คพรบให้ได้หรือไม่เป็น
ส่งว่าแต่รายละเอียดได้เลยเป็น
ทราบเดี๋ยวจัดส่งให้ใน800เป็น
8758 ปริมาตรแสดงแปดวสี่ได้เลยกรณีเหตุดังกล่าว
ผมไปแล้วนะ
อะไรพี่
เช็คไปแล้วนะแต่ไม่พบ
เอาเหรอพี่
ถ้าอย่างนี้ถ้าเอาชัวร์ต้อง
ถ้าไม่พบก็แสดงว่าพรบอาจจะขาดพี่
แต่วันนั้นที่ผมไปเก็บเคส ผมหาพรบไม่เจอผมให้ชาลีเช็ค
อืม
แต่ก็ ไม่พบพอไม่พบไปเจอพรบเขาไม่ขาด
ไม่พบ อ๋อ
อย่างนี้มันถ้าเอาให้ชัวร์ต้องยังไง
ผมก็ไม่แน่ใจก็ปกติผมให้เขาเช็คอะถ้าไม่ได้ก็คือ ก็ต้องไปตามสิทธิ์อะพี่ถ้ามันไม่พบอะนะ แล้วรถเขาจอดไหน
รถเขาแฟนเขาเอาไปส่งของอยู่
อ๋อ เป็นรุ่นอะไรอะพี่ Aerox เหรอ
ใช่ใช่ครับ
Aerox ใช่ไหมพี่โอเค
เดี๋ยวชาลีเช็คให้อีกรอบ
ใช่ผมส่งไปละ
เดี๋ยวผมถอยรถ
ได้พี่เพราะว่ารถมันติด ถอยไหนอะพี่เดี๋ยวกันรถให้ก็ได้
เดี๋ยวผมถอยหลบให้ เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวผมถอยหลบ
เดี๋ยวมาเลย
ต้องปิดรถตรงนี้แล้วก็ให้ข้างนี้อันนี้ออกครับ
ครับพี่
ตามได้ไหม
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
17แก้ไข1800
พี่ช่วยหน่อยทำงานหน่อยพี่
ของพี่ไปสมมุติว่าเช็คทะเบียนรถแล้วเช็คพรบได้ไหมของพวก
อ๋อ
พี่
ได้พี่ก็เนี่ยให้เขาเช็คอยู่
วชิระ80 86จุดเกิดเหตุ รถได้ชนกันประเด็น
จอยอกับนั่งบุคคลเปลี่ยน
บาดเจ็บชายและหญิง
หญิงหนึ่งรายเปลี่ยนช่วงนี้อาสาร่วมกตัญญูรหัสพระราชวัง24ว10
กรณีคันดังกล่าวพระราชวัง24ให้ดำเนินการ ตรวจสอบให้แล้วแจ้งพระราชวัง24แล้วว่าไม่ว15ประเด็น
รับทราบเปลี่ยนก็คือต้องส่งตามสิทธิ์ถูกต้อง
ถูกต้องตรวจสอบในความคุ้มครองของพรบไม่พบเด็ด
รับทราบ29 61ครับใช่พี่
ตาม1805
สิทธิ์อยู่เกษมราชใช่ไหม
คือถูกเกษมราชประชาชื่น
โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปตามสิทธิ์เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าพรบไม่มีอ่ะ ผมเช็คให้แล้ว
หนูไม่แน่ใจว่าเขาได้ต่อแล้วอะไรหรือเปล่า
อาจจะต่อแล้วขาดหรือเปล่าพรบมีไหมพี่เพราะว่าผมเช็คแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
พรบมีครับ
ช่วยเหลือ1807ปฏิบัติการ1807
แล้วไม่ใช่ผิด มีแต่สำเนาอ่ะ พรบเขาเป็นคนเก็บไง
แต่ผมว่าน่าจะขาดนะเพราะว่าผมเช็คแล้วมันไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ
ใช่ถ้าปกติเช็คแล้วมันจะต้องขึ้นไง ไม่งั้นก็ต้องส่งตามสิทธิ์เขาที่เกษมราษฎร์ประชาชื่นนะ แต่ถ้าพรบมีจะไปส่งที่เปาโลพหลโยธิน
แล้วเป็นอะไรมากล่ะ
ตอนนี้3 5 4เขต1808
เอาตามสิทธิ์ไหมล่ะหรือว่ายังไง
ก็ต้องตามสิทธิ์ครับเพราะพรบไม่มี
ส่งตามสิทธิ์ก็คือสิทธิ์ของประกันสังคมอะ
ใช่ครับ
ช่วงเย็นรถเยอะ
ตามสิทธิ์ก็ได้ครับ
โอเคครับ ตามสิทธิ์พี่ ตามสิทธิ์ประกันเขาประกันสังคมเขา
สรุปแล้วเขายอมไปแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพรบไม่มี ก็น่าจะขาดนั่นแหละแต่เขาบอกว่าพี่ผู้หญิงเขาเก็บพรบไป
ยอมไปแล้วใช่ไหม
<laughs> พี่
อ๋อแฟนเข้ามาแล้ว
ใช่ไงพี่
ก็เสร็จแล้วประชาชื่นเหรอประชาชื่นคือที่ไหนวะ
ก็ตรง ทางไปเดอะมอลล์งามวงวานอ่ะใกล้ๆกับเดอะมอลล์งามวงวานอ่ะ เออตรงเตาปูน
เลยแยกประชานุกูลไปนิดนึง
ข้ามแยกประชานุกูลไปนิดนึง อันนี้ไม่ใช่ของผมอันนี้ของผมครับ
เอารถออกมาเลยก็ได้พี่เขียนไกลเกิน
มอไซค์นี้พี่ขับตามไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค
ไม่ผมไม่ไปสน.
อ๋อไปสน.เนาะ
ครับ
โอเค อ๋อเพราะตำรวจบอกให้ไปสน.ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ศิระ8486
18 6แสน
เพิ่มเติม หญิงหนึ่งราย ร่วมกตัญญูรหัสพระราชวัง24นำ25รพเกษมราษฎร์ประชาชื่นเปลี่ยน
ผู้บาดเจ็บ924นำ25อรปเกษมราชประชาชื่น 1810